ครับสวัสดีครับพบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ก็จะพามาชมวิธีการตอนกิ่งชะอมครับ ตอนกิ่งชะอมผมก็ได้ทำไป หลายคลิปแล้วครับแต่ว่าวันนี้ก็ พอดีจะตอนกิ่งครับก็เลยจะมาทำให้ชมอีกรอบครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ตอนกิ่งรอบนี้ครับผมจะทำเป็น ตุ้มตอนแบบนี้ครับ เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำครับแล้วก็ เอามาใส่ถุงครับแล้วก็ มัดยางให้แน่นครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้1คืนครับ เขาจะได้อมน้ำให้ดีครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการตอนครับก็ จะเลือกกิ่ง แบบนี้ครับ ไม่แก่จนเกินไปครับแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปครับ แบบนี้สีแบบนี้กำลังพอดีครับไม่เขียวไม่แก่ครับ ก็จะควั่นตรงใต้ตานี่ครับ เดี๋ยวพาชมวิธีการควั่นกันครับ ใช้มีดคมๆครับ ตัดเปลือกหุ้มออกครับ ตัดด้านบนแล้วก็ เว้น ลงมานิดนึงครับ แล้วก็ควั่นด้านล่างอีกครับ มานี่ครับ เราก็ตัด เฉียงแบบนี้ ก็แกะเปลือกออกครับ แกะเปลือกหุ้มออกครับ จากนั้นเราก็ขูด เยื่อเจริญพันธุ์เขาออกครับ ประมาณนี้ครับ ขูดออกให้หมดครับ ขูดเยื่อเจริญพันธุ์ ต่อไปครับส้มตอนของเรา แล้วก็ เอามีดกรีดตรงนี้ครับ กรีดถุงเข้าไปเลยครับ คลิปก่อนๆผมจะทำเป็น เอาพลาสติกมาหุ้มไม่เฉยครับ ไม่ได้ทำตุ้มตอนแบบนี้ครับ รอบนี้ลองเปลี่ยนดูครับ ครับพอปาดตุ้มตอนได้ที่ครับแล้วก็ เอามาประกบเข้ากับกิ่งเลยครับ ประกบเข้าแล้วก็ดึง ให้เขา มาแนบให้ทั่วครับให้ขุยมะพร้าว แนบให้ทั่ว กิ่งครับ นี่น้ำจะเยอะหน่อยครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งครับต้อง เอาให้ชุ่มนะครับน้ำ ถ้ายังไม่ดีแล้วก็เอามาจัดใหม่ครับ พอจัดได้ที่ก็ ใส่เข้าไปเลยครับ จัดขุยมะพร้าวมาหุ้มให้ทั่วครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นครับก็ชักฟางมัดครับ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ วิธีการตอนกิ่งชะอมครับ ก็ไม่ยากครับลองไปทำกันดูครับ ตอนกิ่งชะอมขยายพันธุ์ชะอมครับ ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งครับ เดี๋ยวพอเขารากออกครับผมก็จะมาอัปเดตให้ชมครับ ว่า ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับรากออกครับ พอที่จะตัดไป ชำไปปลูกได้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับช่องด้วยครับ ช่องเราทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากกันต่อไปครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ